อันนี้แม่นรถของคณะผู้แทนเด้เนาะ ช่วงนี้มีการประชุมอยู่ที่สภาแห่งชาติ โอ้ มีกองอารักขาอีก ทุกอย่างกลับสู่ปกติบัดนี้เนาะ นครหลวงเวียงจันทน์ ผู้คนก็กลับมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานใช้ชีวิตแบบปกติเนาะ หลังจากงานบุญธาตุหลวงสิ้นสุดลง อยู่ในคลิปนี้เนาะ เราจะพาเลาะเบิ่งการสัญจรตามเส้นทางถนนไกสอนเนาะ ถนนเส้นหลัก สิบสาม ใต้เนาะ จากแถวๆบริเวณธาตุหลวง จุดที่เราอยู่นี่แหละไปจนฮอดแถวบริเวณสี่แยกไฟแดงดงโดกเนาะ แล้วก็ออกไปตามถนน สี่ร้อยห้าสิบ ปีเนาะ ไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะท่านผู้ชมว่าบรรยากาศตอนแลงๆตอนเลิกเวียกเลิกการน่ะว่าสภาพสิเป็นจั่งใดเนาะปัจจุบันนี้รถค่อนข้างหลายเนาะตอนแลงมื้อนี้ท้องฟ้ามืดครึ้ม โอ้แนมไปข้างหน้าคือว่าติดแท้วะรถคือติดหลายแท้ ไปบ่ได้เนาะรถคันนี้แล่นแบบบ่เป็นระเบียบ ธรรมดาก็แล่นปล่อยช่องว่างให้รถจักรไปแหน่นี่แล่นจ้ำเลยได้สิไปได้หรือว่าเป็นนำบ่มีเส้นจราจรบ่ถนนทุกเส้นเนาะรถหลายจั่งซี้เลยเวียงจันทน์รถหลายทุกเส้นเลยขาออกจากเมืองเนาะ อ๋อ ปีนฟุตบาทไปเลยวะ ปีนได้เฉย ไปไวก็บ่ได้เนาะ รถหลายเด้ สามเลนรถเต็มเลย โอ้ติดยาวเลย น่าจะโดนเติบต้องกลัวจะวิดเส้นทางนี่
จุดนี้แม่นสี่แยกไฟแดงโพนเค็งเด้อท่านผู้ชม
ค่อนข้างว่าติดหลายเนาะตอนแลงนี่ ตัดเอาเบิ่งไปอีกเนาะ น้ำมันรถก็เบิดแล้วเนาะ ปั๊มน้ำมันอยู่ข้างนั้น สองพันเก้าร้อยสิบ แอดซัง แต่ส่วนสิบเก้าพันปลายน้ำมันลงเนาะ น้ำมันลงราคา หาเบิ่งปั๊มข้างหน้าเนาะ ใส่แถวข้างหน้านะ แถวนี้มีโรงเรียน ขบวนรถผู้แทนนี่หลายขนาดเนาะ <laughs> มาเป็นชุดเป็นชุดเลย โอ้ ปั๊มน้ำมัน อ้าว ไปใส่น้ำมันเพราะว่าแอดซังหมดล่ะ <laughs> ปั๊มอื่นมีอยู่บ่นี่เนาะ พี ที ที เด้อ น้ำมันเบิดแล้ว ค่อยจะใส่น้ำมัน ถ้าเบิ่งปั๊มมันสีเหลืองเนาะต่อไป กำลังเลิกโรงเรียนแหละมื้อนี้วันอังคารเนาะ วันอังคารที่ สิบเก้า ที่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดเนาะ เขตนี้เป็นเขตโรงเรียนเนาะ มศลาวเวียด โรงเรียนใหญ่ ใหญ่เกือบส่ำมศเวียงจันทน์พู้นแหละเนาะ เป็นโรงเรียนหลังใหญ่เลย ใกล้กับโรงแรมราชวงศ์ อยู่แถวๆหลักห้านี่แหละ โอ้แท็กซี่เนี่ยมักเป็นข่าวเด้อนี่ <laughs> แท็กซี่น่ะบ่เป็นเนาะ <laughs> โชเฟอร์หาเป็น อันนี้ น่าจะแม่นผู้แทนพรรคอยู่นี่หลายเนาะ ต้องมีกองประชุม เปิดครึ้มมื้อนี้ อากาศเริ่มเย็นแล้วเวียงจันทน์ เริ่มมีหัวลมออกมาแล้วเนาะ ตอนค่ำๆก็อากาศค่อนข้างเย็นหน่อยหนึ่ง เริ่มเย็น โอ้ไฟเขียวไฟเขียวทันบ่นี่ บ่อยากจอดไฟเขียวบ่อยากจอดไฟแดง ไปอีกไปอีกแล้วว่ะ แถวหลักห้าเนาะ หอประชุมหลักห้า หอประชุมก็อยู่นี่แหละ ช่วงนี้ก็งานอีเวนต์ก็บ่ค่อยมีหยังหลาย เห็นแต่เขาเว้าว่าประมาณท้ายอาทิตย์นี้เนาะ จะมีคอนเสิร์ตอยู่วังเวียงเนาะ Music Festival ส่วนหลายงานแบบนี้เขาเจ้าจะจ้างนักร้องไทยมาแจมกับนักร้องลาว นี่ก็บ่ทันแล้วเนาะนี่กำลังสร้าง โอ้ มีรถบรรทุกมาอยู่นี่พร้อม นี่ขายข้าวจี่แล้วเนาะตอนนี้ ออกมานอกอย่างไคแหน่จักหน่อยเนาะสภาพการสัญจรอยู่ในนี่โอ้ติดหลาย จากธาตุหลวงมาหรือว่าจากแถวประตูชัยมาฮอดหลักห้าเนาะ จากจุดที่เราผ่านเมื่อกี้นั่นล่ะ เขตหลักห้า เขตหอประชุม ออกมาแถวนี้ก็บางๆเนาะเขาเจ้าก็แว่เรือนนำโอ้แถวนี้ก็มีโรงเรียนนำ ถ้าพ่อถ้าแม่มารับ อืมมีโรงเรียนเนาะโรงเรียนใหญ่เติบ น่าจะเป็นโรงเรียนรัฐ ปั๊มน้ำมันอยู่ข้างนั้นยังบ่ได้ใส่น้ำมันปานนี้เลย ยังพอได้อยู่เนาะสองขีด อ่าไปต่อ ลาวธานี ประเภทรถใหญ่ก็มีเดะลาวธานีเอาเข้ามาขาย พวกโคมาสุก็แม่นเบิด ของลาวธานีคือกันเนาะ รถจก รถจกรถเกรดรถอิหยังต่างๆเนาะประเภท เครื่องกลจักรหนัก ขนาดกลางขนาดน้อยหาขนาดกลางมี โอ้มีชั้นดาดฟ้า มีร้านอาหารชั้นดาดฟ้า Rooftop Restaurant มูนบาร์โอ้เป็นตาขึ้นไปเนาะ มูนบาร์คักอยู่เดะ หาก็เห็นหาก็สังเกตเห็น มีปั๊มบ่แถวนี้เนาะโอ้ข้างหน้าพู้นติเบาะปั๊มสีเหลือง หาใส่น้ำมันแถวนั้นก่อน จุดขึ้นรถเมล์ บี อาร์ ที มีหลายจุดอยู่เนาะ อ๋อรถคันนั้นคือไปคาจั่งซั้นบัดนี้ โอ้สิข้ามทางหวะ กำลังก่อสร้างหลายหลายจุดกำลังก่อสร้าง คาดการณ์แล้วก็พู้นแหละปีหน้า โครงการยาวนาน <laughs> โอ้โรงแรมนี้ใหญ่แท้วะ คอสโม่ คอสโม่ โฮเทล เขตนี้ขึ้นกับผาขาวบ่เนาะ ผาขาวสร้างคู่ ต่อๆกันเนาะ ใกล้สิฮอดแล้วเด้ใกล้สิฮอดสี่แยกไฟแดง โอ้มีรถใหญ่มาเลี้ยวอยู่นี่วะ แถวนี้มันเป็นวิวมอลล์เนาะ มาหลิ้นกลางคืนน่าจะม่วนอยู่เนาะร้านอาหารใหญ่ๆแถวนี้ เป็นตาคักอยู่เดะ เราติดกล้องแบบตัวลิงเลย แต่บ่แม่นตัวลิงนะเป็นรถทรงเครื่อง <laughs> โอ้เข้าปั๊มนี่แหล้วเนาะน้ำมันเบิดแล้ว ราคาคือกันนะ สองพันเก้าร้อยสิบ ใส่น้ำมันแล้วเนาะเมื่อกี้ใส่หนึ่งแสนได้สี่ลิตรปลาย พอดีถ้าว่าลงสองขีดใส่หนึ่งแสนนี่พอดีเนาะลงสามขีด ใส่สี่ใส่หนึ่งแสนเนาะจะได้ประมาณสี่ลิตรปลาย ไปเดินทางกันต่อเราเบิ่งเบิ่งกันไปต่อเนาะ รถบางๆแล้วออกมาแถวนอกนี่ ผาขาว ผาขาวแล้วก็สร้างคู่ต่อไป สิบเจ็ดโมงตอนนี้ ห้าโมงแลงห้าโมงปลายหน่อยหนึ่งเนาะ อากาศสองมื้อแล้วรู้สึกว่าเย็นๆเนาะเวลาขี่รถจักรไป รู้สึกเย็นถ้าว่าขี่กลางคืนก็คือ ได้ใส่เสื้อกันหนาวเดะ เย็น เราสิขี่ไปฮอดสี่แยกไฟแดงดงโดกเนาะข้างหน้าพู้น นี่ธนาคารพงสวรรค์ ธนาคารคุกสร้าง อยู่นี่ก็มีอีกจุดขึ้นรถเมล์ บี อาร์ ที ใกล้สี่แยกไฟแดง ใกล้สี่แยกไฟแดงอะ ดงโดก รถติดหลาย สร้างคู่ ขึ้นกับบ้านสร้างคู่ นี่แหละเนาะการสัญจรอยู่เวียงจันทน์ประเทศลาว เริ่มเอาเสื้อกันหนาวมาวางขายแล้วเด้บัดนี้ อากาศเริ่มหนาวแล้วก็ เอาเสื้อกันหนาวมาขายเด้อบัดนี้ ค่อนข้างยากเนาะขับรถก็ดะ จับกล้องแหน่ขับรถแหน่เนาะ อยากให้เบิ่งสภาพ เออร้านนี้เป็นตามาว่ะ คาเฟหลักเก้า เบิ่งร้านนี้เนาะ เห็นเขาเจ้ารีวิวคักอยู่เดะนี่ อยากมาลองจักเทื่อหนึ่ง ครับ ไฟแดงดงโดกเนาะ ไฟแดงไฟเขียวแล้วไผก็ฟ้าวไปเนาะไฟเขียวแล้ว ไป เราสิมาตามเส้นทางสี่ร้อยห้าสิบปีเนาะ โอ้เรือนหลังใหญ่อยู่นี่เอง มีคนอยู่อยู่บ่เนาะ กายมาบ่เห็นคนจักเทื่อ มีแต่เรือน หลังใหญ่ขนาดนั้น เออมาตามถนนสี่ร้อยห้าสิบปีนี่คือว่า ทางกว้างเนาะทางกว้าง ขายดินพร้อมเรือน หลังนี้บ่ บ่อึดเนาะบ่อนเขาเจ้าขายดินขายดอนนี่ ดินพร้อมเรือนก็มี มีแต่ดินก็มี ขายปั๊มน้ำมันพร้อมนี่เนาะเนี่ย ไผอยากเส็งเอา คักคักเลย อยู่นี่ ย้านขายบ่ดีปานใด แต่ว่าอนาคตบ่แน่เนาะ คนมาอยู่เพิ่มขึ้นก็ อาจจะขายดีขึ้น Power Sino Truck บริษัทเขาอยู่นี่ โอ้ไดโนเสาร์สร้าง ขายเบี้ยไม้นี่เนาะ เดี๋ยวไปจั่งใดไดโนเสาร์ใหญ่ แก่ใส่รถไปวะเนาะ เวลามีคนซื้อ อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ ใกล้กับสี่แยกไฟแดงเลย มาประมาณหนึ่งกิโลเมตร แล้วก็สิมีตลาดลาวอีกนี่ ตลาดใหญ่เด้นี่ตลาดลาวนี่ Big Market Large Market มีโรงหมอโรงหมอแม่น้ำของก็อยู่นี่ คือว่าเขตนี้แหละอนาคตเนาะจะเป็นเขตพัฒนาใหม่ เพราะว่า ไปข้างหน้านี่ก็เป็นนั่นสถานีรถไฟลาวจีนน่ะเนาะ แต่ว่าดินเปล่าว่างยังหลายเห็นเขาเจ้าประกาศ ขายหลาย ดินจัดสรร ร้านค้าร้านขายร้านบันเทิงก็กำลัง เปิดหลายเนาะ อยู่ซ้ายมือนี่ก็ตลาดลาวนะ ขนาดใหญ่ เขตแบบนี้เนาะน่าจะสร้างเป็นอ่าขัวข้ามทางเนาะให้คนย่างปลอดภัย คักอยู่เดะเออนี่ก็โอ้ มักขี่รถสวน เอิ้นแนวใดเกาะ ขี่รถผิดเลนนี่นะย้อนศรขี่ย้อนศรเนาะ อันตราย ขี่ไปแล้วตื่นตลอดนะ เราก็บ่ได้คิดว่าสิมาเดะเราก็ บางเทื่ออาจจะบ่ได้แนมทางก็มี เขตนี้แหละเนาะท่านผู้ชม โอ้ยทางดีเลยเข้าไป เขาเจ้าขายดินหลายแถวนี้แหละ บักเกี้ยงวังเวียงมาแล้วเด้อมีแล้วเด้อบักเกี้ยงวังเวียงนี่ เกี้ยงบักเกี้ยงวังเวียง สวนศูนย์กวดเทคนิครถก็มี ร้านซ่อมแปลงขนาดใหญ่ก็มีเนาะ มันเป็นเส้นทางเส้นทางหลักเนาะเป็นเส้นทางมาแต่ขัวมิตรภาพ แล้วก็เชื่อมต่อไป ทางด่วน คือว่าเส้นทางใหม่เส้นนี้ฮะเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์แล้ว หลายคนนำใช้ แต่จุดใดเขาเจ้าประกาศขายดินเห็นป้ายเขาเจ้าติดขายอยู่นะ ที่นี่ก็มีตลาดอีกเนาะตลาดสดนาแค ตลาดนาแคก็อยู่นี่ เด้ขายดิน ข้างในเนาะประกาศขายเป็นตอนเป็นตอน มีคือกัน แต่เก่าก็ทุ่งนาเขาเจ้าแหล้วนี่ เป็นทุ่งนา ใครมีดินที่ว่าโอ้ คักเนาะ โอ้นี่เด้อยู่นี่ก็มี ดินจัดสรรบ้านโคกใหญ่ โคกน้อยโคกใหญ่โคกใหญ่เริ่มต้น สองแสนแปดสิบพัน บาทต่อตอน แต่เท่าไรตามดิน โอ้ที่เขาเจ้าโฆษณาที่เราโทรหานั่นน่ะ ถูกแมตหนึ่ง เท่าใด พันเจ็ดร้อย บาท ไปเราเบิ่งกันต่อ คอยเบิ่งไปเนาะคอยขี่ไป สายด่วนมาอีกแล้ว Ambulance หนึ่งหกสองห้า รถบรรทุกมาแต่ไทยเด้อนี่ แก่สินค้ามาแต่ไทย มาส่ง น้ำมันแหน่ประเภทรถตู้เอ็กแหน่ แก่สินค้าทั่วไปแหน่ ตอนเขาเจ้าได้ดินแถวนี้เนาะแคมทางใหญ่คักคัก มีดินแคมทางขาย ประกาศขายอยู่แต่ถึกเนาะราคาแคมทางใหญ่แบบนี้แพง เห็นเขาเจ้าประกาศขายอั่นดิน ดินหยังก็ดินจัดสรรเข้าไปในหน่อยหนึ่งเนาะ แม่นแถวนี้บ่ มันมีป้ายมีหยังแล้วเดะ นี่กำลังก่อสร้างเนาะอันนี้ก็สร้างใหม่เดะนี่ แต่กี้ก็เป็นทุ่งนาใช่แล้วนี่เขาเจ้าก็ถมเนาะถมให้มันสูง ดินนี่ต้องการถมเพราะว่าดินดินนาเป็นดินต่ำเนาะ ต้องถมให้เพียงทาง น้ำจั่งบ่ท่วม นี่กำลังสร้างใหม่น่าจะเป็น อิหยังจักอย่างของนายทุนเขาเจ้าเนาะผู้เขาเจ้ามีทุนหลาย รับสมัครพนักงานนี่หลายตำแหน่งเกี่ยวกับบริษัทซ่อมแปลงเนาะ อะไหล่รถบรรทุก ของจีน รถจีนเข้ามาหลายเดี๋ยวนี้นะ ก็ต้องมีร้านขายอะไหล่เข้ามาเพิ่ม นี่บักนี้อีกนี่โอ้ มีรถย้อนสอนอันตราย สิแม่นทางเข้าดินบ่แถวนี้ เขาดินจัดสรรเขาว่า เพิ่นเฮ็ดเป็นเดินไว้ แนมเข้าไปทางในมีโรงงานอีกนะ ตอนนี้หั้นยังเปล่าว่างหลายอยู่เนาะ ดินเขตทางสี่ร้อยห้าสิบปีเนี่ย กำลัง คนกำลังมาอยู่หลายนี่ กำลังก่อสร้างเลยอิหยังก็ต่างๆนี่ก็ ประชาชนก็กำลังมาซื้อดินปลูกเรือนเนาะ นายทุนก็มาซื้อดินเฮ็ดโรง โรงจักรโรงงานอิหยังต่างๆเนาะ ร้านค้าร้านขาย ถ้าว่าไผมีเงินก็มาซื้อไว้นี่บ่เสียหายดิน แพงขึ้นนับมื้อ คือว่าสองฟากทางมันยังมีดินเปล่าว่างหลาย ดินที่บ่ทันปลูกสร้างเนาะ โอ้ มีโรงงานเด้อข้างในอะ หลังบักใหญ่เลย นี่ก็มีนี่ นี่ก็มีคือกันนะ บ้านฮ่องสุภาพ เมืองไชยเศรษฐา พันห้าร้อยบาทต่อตาแมตร ผ่อนยาวห้าปีห้าสิบปี แม่นอยู่บ่ พันห้าร้อย พันห้าร้อยบาท โอ้ ห้องสุภาพก็แถวนี้ติเบาะ แม่นทางเข้าเส้นนี้เลยบ่เนี่ย กับห้องสุภาพบ่แถวนี้ มันคือขี้คร้านข้ามไปแท้วะพวกนี้ โอ้ โอ้ นี่เด้ป้ายดินจัดสรรอยู่หั้นก็มี อันนี้ก็สิแม่นดินทางเข้าไปดินจัดสรรนั่น โอ้ บริษัท เข้าไปบริษัท อยู่นี่ก็มีเนาะ ซื้อดินแถมคำว่าซั้น ทางเข้าสวนอาหารปาวีณาก็ได้เนาะ เข้าไปห้าร้อยเมตร โอ้ อยู่นี่เห็นเขาเจ้าโฆษณาอยู่ แพงแพง เมตรละสองพัน สองพันกว่าบาทเนาะ เกือบสามพัน สองพันแปด สองพันเก้าร้อยบาท ซันวิไล แสนวิไล ที่ดินแถมคำก็เนาะ กำลังพัฒนาเนาะ ให้คนมาอยู่หลายหลายแล้วก็มีโรงจักรโรงงานหลายหลาย ตามที่สังเกตก็คือโรงงานเดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นหลายแล้ว นี่แนมเข้าไปข้างในก็มีเรือนหลังใหญ่เห็นบ่น่ะ ข้างในก็มีโรงงานเนาะ พู้นโรงแรมราชวงศ์อยู่ไกลไกลเนาะ ตามแคมทางสี่ร้อยห้าสิบปีเนาะนี่ ดินตอนนี้ก็ถูกนายทุนซื้อไปแล้วนี่เนาะ สิเฮ็ดเป็นร้านค้าร้านขายในอนาคต ได้มีเบอร์โทรพร้อมเนาะ ใครอยากซื้อก็โทรถามเลย เราบ่ได้ได้เปอร์เซ็นต์หยังดอกเนาะ เรามาถ่ายคลิปเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อซื่อเนาะ ดินนครหลวงเวียงจันทน์ เนาะ ใครอยากซื้อก็โทรถามเลย น่าจะแพงอยู่ดอกแหละ ดินงามราคาถูก เข้าไปจักร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรแม่นบ่ แต่ถามเขาเจ้าก็ได้เนาะ เบอร์ WhatsApp เขาเจ้า ทางนั้นก็ว่างคือกัน เรือนหลังใหญ่ใหญ่เกิดขึ้นหลายแล้วเดี๋ยวนี้นะ คนเริ่มมาอยู่หลายแล้ว เนี่ยกำลังสร้างเลย ไปนี่จักหน่อยก็ฮอดทางแวะเข้าไปสถานีรถไฟเนาะ เข้าไปหั้นก็มีอีกหมู่บ้านหนึ่ง แต่ว่าเลาะข้างในน่ะมีแต่เรือนหลังใหญ่ใหญ่เลยเขาเจ้าสร้างใหม่ เนาะ คลิปนี้ท่านผู้ชมเราก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ พาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเอาไว้คลิปวิดีโอหน้าเนาะว่าเราจะพาไปเลาะไปเที่ยวไปเบิ่งหม้องใดอยู่ในเวียงจันทน์ก็ฝากกดติดตามช่อง Terry Laos Tours ให้แหน่เนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดี